สวัสดีค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังตัดข้อเงินไหลมาด่างขาวหรือว่าด่างเหลืองนะคะ เพื่อที่จะชำถ้าคุณทำตามเทคนิคนี้นะคะ ตัดข้อชำปุ๊บหน่อมาปั๊บเลยค่ะ เชื่อว่าถ้าใครนะคะที่เลี้ยงเงินไหลมาด่างขาวตั้งแต่ สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้เนี่ยเงินไหลมาด่างขาวของคุณหรือว่าเงินไหลมาด่างเหลืองของคุณนะคะ น่าจะมีความสูงแบบว่าโอ้โหสูงมากๆแล้วนะคะ สูงเท่าตัวเราแล้วนะคะ และเมื่อสูงขนาดนี้แล้วนะคะ ก็ถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วที่จะต้องตัดข้อเขามาแยกชำค่ะ แต่ว่าก็มีปัญหาที่ว่าหลายคนนะคะ ตัดข้อของเงินไหลมาเนี่ยมาแยกชำแล้วนานมากเลยค่ะ กว่าหน่อใหม่เขาจะเกิดขึ้นมานะคะ วันนี้เราจะมีเทคนิคดีๆนะคะ ในการเร่งหน่อค่ะ เอาเป็นว่าหน่อเนี่ยงอกออกมาก่อนที่จะตัดชำซะอีกค่ะ เรียกได้ว่าตัดไปชำปุ๊บหน่อติดปั๊บเลยนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้ อุปกรณ์ที่จะใช้ในการเร่งหน่อนะคะ ก็มีไม่เยอะเลย สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ นั่นก็คือนี่เลย มีดคมๆนะคะหนึ่งเล่ม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือปูนแดงนั่นเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือนี่เลย เป็นแผ่นพลาสติกใสๆนะคะ อันนี้เราใช้เป็นขวดน้ำอัดลมนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ตัดออกเป็นแผ่นใสๆแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ หรือใครจะใช้อย่างอื่นนะคะ ที่เอามาทดแทนกันก็ได้ ให้มีลักษณะความบางนะคะ ที่มันสามารถแทรกเข้าไปคั่นนะคะ ระหว่างข้อต่อสองข้อได้ค่ะ และเมื่ออุปกรณ์ครบแล้วนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ วิธีการทำวิธีการเร่งหน่อนะคะ ให้มาก่อนที่จะชำเนี่ยทำยังไงค่ะ นี่ค่ะทุกคน และนี่ก็คือเงินไหลมาด่างขาวของเรานะคะ จะเห็นได้ว่าโอ้โหความสูงของเขาเนี่ย ตอนนี้เขาสูงกว่าตัวเราไปแล้วนะคะ และที่สำคัญก็คือมันสูงจนสุดเพดานแล้วนะคะ จนไม่มีที่จะให้ไปต่อแล้ว เพราะเราสังเกตเห็นว่าพอเขาสุดทางนะคะ ทุกคนใบเขาก็จะเล็กลงค่ะ เห็นไหมเนี่ยเล็กลงแล้วพอใบเนี้ยพออยู่ติดกับหลังคาใช่ไหมคะ ก็จะโดนความร้อนโดยตรงเลย ก็จะมีอาการเนี่ยทุกคนใบไหม้แบบนี้นะคะ แล้วเนี่ยเห็นไหมอันนี้ใบล่าสุดที่ออกมาก็เริ่มไหม้แล้วนะคะ แล้วก็เล็กลงด้วยนะ ก็คือมันไปต่อไม่ได้แล้ว ดังนั้นนะคะ ก็จำเป็นมากๆที่เราจะต้องตัดข้อนะคะ ออกมาแยกชำเพื่อขยายต่อไปค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะตัดข้อนะคะ เราก็มีเทคนิคดีๆ ที่จะมาบอกทุกคนนะคะ ว่าทำยังไง เป็นวิธีการการเร่งหน่อนะคะ ให้งอกออกมาก่อนที่จะไปชำค่ะ เพื่อลดระยะเวลานะคะ ในการชำแล้วก็ลดระยะเวลาในการรอหน่อด้วยนะคะ ทุกคนนี่เลย ซึ่งเทคนิคดีๆนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเลยนะคะ เป็นเพื่อนของเราทางเพจนี่แหละค่ะ เขาทักแชทมานะคะ แล้วก็มาแนะนำวิธีนี้นะคะ ก็คือเป็นวิธีที่เขาใช้แล้วได้ผลแล้วเราเห็นว่าเออโอเคมันเจ๋งมากๆเลยนะคะ เราก็เลยมาลองทำตามดู สรุปว่าได้ผลจริงๆนะทุกคน วิธีการก็คือนี่ค่ะ เห็นไหม เราจะเห็นเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะเห็นว่าระหว่างข้อที่เราทดลองทำไว้เนี่ยนะคะ นี่เลย ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือ นี่ดูตรงนี้เลยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ น้องเงินไหลมานะคะ หน่อเขาโผล่แล้วทุกคน นี่หน่อโผล่ทั้งๆที่ยังไม่ได้ตัดชำเลยนะ นี่อันนี้ก็โผล่ออกมาแล้วนะคะ แต่ก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นใบที่แบบเขาแบบทิ้งใบไปนะคะ ก็คือเขาอาจจะช็อกก็ได้ที่สารอาหารน้อยลงนะคะเขาเลยทิ้งใบไป แต่พอทิ้งใบนี่นะคะ หน่อก็โผล่เลยเห็นไหม แล้วก็มีนี่ค่ะ ข้อนี้นะคะ หน่อโผล่ยาวออกมาเลย ซึ่งเราคิดว่ามันโอเคมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าอยู่ดีๆเราตัดฟึบแล้วก็ไปชำเลยเนี่ยนะคะ กว่าที่หน่อจะโผล่มาเป็นขนาดนี้ได้เนี่ยใช้ระยะเวลาโอ้โหเกือบเดือนเหมือนกันนะทุกคน ซึ่งวิธีการนี้นะคะก็เรียกว่าวิธีการตัดเตือนนั่นแหละค่ะ วิธีการตัดเตือนนะคะ ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยทำการหลอกต้นไม้ค่ะนะคะ หลอกว่าต้นของเขาเนี่ยกำลังจะตุยนะคะ เขากำลังจะไม่รอด พอเขารู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองกำลังจะไม่รอดเนี่ยเขาก็จะพยายามที่จะสร้างลูกสร้างหลานนะคะ ก่อกำเนิดเป็นหน่อใหม่ขึ้นมานั่นเองค่ะ เพื่อให้ ดำรงชีวิตต่อไปได้นั่นเอง พอเรามาทำกับต้นไม้เงินไหลมาด่างขาวของเราต้นนี้นะคะ เขาก็เลยเร่งหน่อขึ้นมา เรามาดูวิธีการทำกันค่ะ วิธีการนะคะ เราจะเห็นว่าอันนี้เป็นข้อสุดท้ายนะคะ ที่เราเนี่ยได้ตัดเตือนไว้นะคะ ข้อต่อไปที่เราจะทำเลยก็คือข้อนี้นะคะ ทุกคนนี่เลยข้อนี้นะ โดยวิธีการก็คือหนึ่งนะคะนำมีดคมๆนะคะ นี่เราก็กะระยะนะทุกคน อันนี้คือระยะจากข้อนี้ไปถึงข้อนี้ใช่ไหมคะ เราจะทำการตัดเตือนบริเวณตรงกลางข้อค่ะ อ่า ตรงนี้กึ่งกลางใช่ไหม เราก็กดใบมีดลงไปนะคะ เราจะไม่ตัดให้ขาดนะทุกคน เราจะตัดประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่เลย ชึบ อ่า แบบนี้นะคะ ตัดเข้าไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือประมาณนี้นะ ก็เพื่อที่ว่านะคะ จากปกติเนี่ยท่อลำเลียงการลำเลียงอาหารของเขานะคะ เขาจะลำเลียงขึ้นไปตามลำต้นเนี่ย ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยใช่ไหม เขาจะได้รับสารอาหารนี่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่าลำเลียงขึ้นไปเหมือนดูดท่อขึ้นไปเลยนะคะ แต่พอนะคะเราเนี่ยมาตัดทางเดินอาหารของเขานะคะ ตัดออกไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเนี่ยตรงเนี้ยการขนส่งอาหารของเขาเนี่ยเฮ้ยมันได้ไม่เต็มร้อยละ เขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเขาเนี่ย น่าจะไม่รอดแล้วนะคะ หรือว่าใกล้จะตุยแล้วนะคะ เขาก็เลยจะต้องเร่งสร้างหน่อขึ้นมาตามข้อเหล่านี้ค่ะเนี่ยตามข้อตาตรงนี้เนี่ยนะคะอ่าทีนี้พอเราตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็นี่เลยนะคะ ใช้แผ่นพลาสติกใสนะคะ แล้วก็ป้ายในส่วนของปูนแดงลงไปค่ะ เราจะป้ายปูนแดงเข้าไปนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย แบบนี้เนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำแผ่นพลาสติกใสเนี่ยนะคะ เสียบลงไป ตรงแผลที่เราตัดนะคะ นี่ เสียบลงไปแบบนี้ เพื่อที่ปูนแดงเนี่ยจะช่วยไปสมานแผลด้วยนะคะ ชึบอ่า ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ทำแบบนี้นะคะ ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ข้อต่อไปก็คือข้อนี้นะคะ ต่อไปก็คือข้อนี้นะคะ ต่อไปก็คือข้อนี้เนาะ ส่วนจากข้อนี้ขึ้นไปนะคะ จากข้อนี้ขึ้นไปถึงยอดเนี่ยเราจะไม่ตัดแล้วนะคะ ก็คือข้อนี้จะตัดเป็นข้อสุดท้าย เพราะว่าข้อยอดเนี่ยถ้าจะเป็นการยกยอดไปนะคะ เราจะให้เหลือสัก หนึ่ง สอง สาม สาม ข้อนะคะ เพราะว่าถ้าข้ออ่อนเกินไปแล้วตัดไปชำเนี่ยนะคะ มันมีโอกาสที่ข้อจะเน่าสูงมากๆเลย และเมื่อเราทำตามวิธีนี้นะคะ แล้วก็รอสักประมาณหนึ่งเดือนนะคะ แต่ละข้อเขาก็จะแตกหน่อออกมาแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วเมื่อมันแตกหน่อออกมาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถตัดนะคะ ก็คือตัดตรงตรงรอยเดิมนะคะ ที่เราตัดไว้แล้วนี่แหละ ตัดตรงนี้ตรงนี้นะคะ แยกข้อแล้วก็ออกไปชำได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าชำปุ๊บนะคะ ก็มีหน่อออกมาทันทีเลยค่ะ แต่ว่าการตัดเตือนแบบนี้นะคะ ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะ ซึ่งข้อดีก็คือ หนึ่ง หน่อนะคะ ออกไวก็คือหน่อเนี่ยโผล่ขึ้นมาก่อนที่จะตัดชำด้วยซ้ำนะคะ สอง ย่นระยะเวลานะคะในการปักชำเนี่ยให้เราสามารถนำเจ้าข้อนั้นๆนะคะ สามารถเอาไปขายได้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ก็คือถ้าปกติถ้าเราตัดปุ๊บแล้วไปชำเลยเนี่ยใช้ระยะเวลาการชำนะคะ กว่าหน่อจะมาเนี่ยประมาณหนึ่งเดือน แต่ถ้าเราใช้วิธีนี้นะคะ เราสามารถนำไปชำประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์นะคะ เพื่อให้รากของเขาเนี่ยเดินนะคะ แล้วเราก็สามารถโพสต์ขายได้เลยค่ะ เพราะว่าหน่อเขาเนี่ยมารออยู่แล้วนั่นเองค่ะ ส่วนข้อเสียนะคะนั่นก็คือการที่เราเนี่ยมาตัดทางเดินอาหารของเขาแบบนี้นะคะ หรือว่าหลอกว่าเขากำลังใกล้จะตุยแบบนี้นะคะ มันจะมีบางข้อหรือว่าบางใบนะคะที่เอ่อเกิดช็อกขึ้นมานะคะ ก็คือปรับตัวไม่ทันกับอาหารที่ลดลงไปแบบฮวบฮาบกระทันหันนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดอาการช็อกได้นะคะ อย่างเจ้าข้อนี้ของเราข้อหนึ่งนะคะ ที่พอใช้วิธีนี้ปุ๊บนะคะ ผ่านไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ใบเขาก็เริ่มเหลืองค่ะ เหลืองแล้วก็ทิ้งใบไปเลยนะคะ แต่ว่ามันก็ แค่ทิ้งใบนะคะ ก็แค่สูญเสียความสวยงามไปหนึ่งใบเท่านั้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำให้ลำต้นเนี่ยเน่าหรือว่าตายนะคะ เพราะว่าข้อของใบที่เขาทิ้งไปเนี่ยเขาก็มีหน่อที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครนะคะ ที่กำลังตัดวางข้อนะคะ เงินไหลมาเนี่ยสามารถใช้วิธีนี้นะคะ ใช้วิธีการตัดเตือนนะคะ เพื่อเร่งหน่อของเขาก่อนที่จะตัดชำจริงค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Xin Fu ด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากติดตามทางเพจ Facebook ก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจ Xin Fu plants ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ